ครับ สวัสดีครับ
ค่ะก็เบิกฤกษ์เบิกชัยส่งท้ายปีปิดเป็นสีเขียวนะคะ
ครับ
<laughs> ค่ะถ้าหากเป็นลักษณะกลยุทธ์ปิดเป็นสีเขียวนี่จะแนะนำนักลงทุนเป็นอย่างไรคะ
ตรงดัชนีใกล้ๆ 1,170 ถึง 75 เนี่ยอาจจะมีแรงขายทำกำไรระยะสั้นได้นะครับ
ค่ะ
นั้น เมื่อวานนี้เราให้ เรื่องของการขายแล้วเราบอกให้หยุดไปแล้วก็ให้รอสัปดาห์หน้าเพื่อจะหาจังหวะ rebound แล้วขายเพราะฉะนั้นวันนี้อาจจะรออีกวันนึงนะครับรอสัปดาห์หน้าเปิดมาเนี่ยตลาดน่าจะเริ่มดีขึ้นแล้วก็จะจังหวะขายน่าจะ รอในช่วงสัปดาห์หน้าหลังวันหยุดยาวนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ยังคงถือหุ้นต่อนะครับ
วันนี้แนะนำให้ถือหุ้นต่อนะคะ
ครับผม
หรือถ้ายังไม่มีก็ให้รอไปก่อนนะคะ
ยังไม่มีผมว่ายังไม่มีคงซื้อไม่ทันแล้วเพราะภาคบ่ายนี้ตลาดก็ค่อยๆปรับตัวขึ้น
ค่ะ
อีกอย่างหนึ่งใกล้แนวต้านตรง 1175นะครับนั้นก็น่าจะรอขายแถวๆนั้นมากกว่า
ค่ะ มีตัวหนึ่งนะคะคือหุ้นบ้านหนักนะคะ
ครับ
เพราะอะไรคะตรงจุดนี้คะ
ก็คงตัวตลาดหุ้นอินโดนีเซียก็ไม่ได้ outperform มากเท่าไหร่ก็คงเกี่ยวโยงกับเรื่องของตัวตลาดที่เกี่ยวกับเหมืองถ่านหินในอินโดนีเซียเนี่ยอาจจะต้องมีการ ปรับเปลี่ยนในเรื่องของภาษีครับก็จะทำให้บ้านปูเนี่ยอาจจะได้มีความกังวลอยู่นะครับแล้วก็ราคาช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็ถูกเทขายมาโดยตลอดเพราะฉะนั้นอาจจะยังไม่ outperform เท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ
ค่ะก็เลยทำให้ราคาหุ้นบ้านปูไม่ได้ตามตลาดมากนักในช่วงนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
คือตลาด rebound แต่บ้านปูก็กลับ down ลงนะคะ
ครับผม
ค่ะเห็นสวยๆเอ๊ะอยากได้ก็ไม่ได้นะบ้านปูตอนนี้ยังไม่แนะนำให้ลงทุนเช่นกันใช่ไหมคะ
ถ้าจะลงทุนผมว่า เราให้มีแรงไล่ก่อนดีกว่าเราค่อยกลับเข้ามาราคาเนี่ยถูกแล้วแต่ว่าแรงไล่กลับเข้ามายังไม่เข้ามาเพราะฉะนั้นยังคงต้องรอต่อนะครับ
ค่ะคือแรงซื้อแรงขายยังไม่ค่อย active เท่าไหร่สำหรับหุ้นตัวนี้นะคะถึงแม้ราคาจะลงหนักก็ตาม
ยังไม่มาก ใช่ครับยังไม่เยอะจะไม่เหมือนหุ้นกลุ่มแบงค์ที่ sideway ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับมีช่องให้ออกนะครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับผม
หุ้นกลุ่มแบงก์ก็ rebound กลับมาเยอะนะคะทั้งตัว SCB
เมื่อวานที่คุยกันก็จะปี XCB K-Bank นะครับ
ค่ะเห็นได้ชัดเลยนะคะ
ครับผมครับ
ตัวนี้น่าลงทุนไหมสำหรับ SCB Bank ค่ะ
SCB กับ K-Bank ยังน่าจะลงทุนตาม index มากกว่าเพราะฉะนั้น
ค่ะ
คนที่ซื้อไปแล้วเมื่อวานนี้อาจจะผมว่ารอสัปดาห์หน้าค่อยหาจังหวะขายดีกว่านะครับ
คนที่มีหุ้นตัวนี้ก็สัปดาห์หน้าก็รอจังหวะขาย
ใช่ครับ
ค่ะค่ะ ก็ภาพรวมกลยุทธ์จุดเสี่ยงจุดดีจุดอ่อนจุดแข็งได้ไปคุยกันสัปดาห์หน้านะคะ ค่ะ
ก็มีหุ้นอยู่ก็ถือดีกว่านะครับเพราะว่าเมื่อวานคุยไปแล้วว่าไม่ใช่จังหวะที่จะมา
ค่ะ
cut loss แล้วนะครับเป็นจังหวะที่จะลุ้นขายสัปดาห์หน้า
ค่ะค่ะ รอ rebound
รอ rebound แล้วขายนะครับไม่ใช่ rebound แล้วไปไล่ซื้อ
ค่ะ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 แล้วในส่วนของ future ล่ะคะตอนนี้ Active
ตัว Future Series M เนี่ยขึ้นมาแถวแถว814 814 815ต้านในวันอยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ยังไม่อ่อนตัวลงไปต่ำกว่า810นะครับนั้น ดัชนีก็น่าจะผมว่ากรอบที่เขายังเล่นยังแนวรับเหมือนเมื่อวานนะครับ
ค่ะ
808 810แล้วก็แนวต้านคือ814 815ก็ยังเล่นในกรอบนี้ไปก่อนนะครับ
คือถ้าปิด position ได้ก็ปิดวันนี้ไปเลยเหรอคะ
ปิดเลยครับปิดเลยเพราะว่าตัว future เองเนี่ย ยังถือว่ามีความผันผวนอยู่แต่ว่าถ้าเกิดลงมาแถว808 810เนี่ยก็คิดว่า long ได้เพราะว่าตัว basis ของตัว future กับตัว spot เนี่ยยังห่างกันอยู่ตอนนี้ห่างกันอยู่-7 เพราะฉะนั้นโอกาส-7
7จุด
จุดเพราะฉะนั้นโอกาสที่ จะเล่นเด้งต่อเนี่ยยังมีลุ้นอยู่นะครับ
ค่ะค่ะก็กรอบที่คุณเตชธรให้ภาพชัดเจนนะคะ800กับ808สามารถที่จะลองนะระดับ ตัวเลขดังกล่าวได้นะคะแล้วก็กรอบบนคือ815
ครับผม
ค่ะในส่วนของ Gold Future นะคะตอนนี้ทองลงนะคะ
GFJ นะครับ 12
GF 10J กับ12นะคะ
J12 ก็ยังกรอบยัง แกว่งอยู่ใน ค่อนข้างจะแคบๆยังไม่ไปไหนนะครับแนวต้านของซีรีส์
ค่ะ
J ยังอยู่ที่ 24,500 นะครับแล้วก็
24500เหมือนเดิมเนาะค่ะ
เหมือนเดิมครับ แล้วแนวรับก็อยู่ที่ 24,100 เหมือนเดิมซีรีส์ M ก็เหมือนเดิมครับ
อ๋อ
24,700 แนวต้านแล้วก็แนวรับ 24,300 นะครับ
นั่นก็คือ Gold Future นะคะ
ครับ
คุณเตชธรคะกลยุทธ์ก่อนที่จะปิดยาวก็คืออยู่เฉยๆนิ่งๆไว้ก่อน
อยู่ยาวก็หุ้นยังไม่ได้ขายเตรียมรอขายสัปดาห์หน้าฟิวเจอร์ก็ขึ้นมาตรง
ขาย
แถวแถว814 815 แล้วเนี่ย ปิดสถานะทำกำไรไปแล้วก็มารอ ลองใหม่ที่808 810 นะครับใครที่ไม่มีสถานะเนี่ยวันนี้ถ้าเกิดลงมา810 809 เนี่ยก็เปิดลองขึ้นไปครับ
อ๋อก็ลองขึ้นไปได้นะคะ
ใช่ครับ
5จุดนะคะ
กรอบแรก5จุดแล้วก็แนวต้านถัดไปอยู่ที่8 820ครับ
Stop loss ไม่มีใช่ไหมคะ
stop loss 2จุดเสมอครับ
2จุดเสมออย่างเช่นเข้า800ถ้าหล่นลงมา797ก็หยุดไปหรือว่าเข้าไป
798 798
808ถ้าลงมา805ก็หยุดไป
ครับ
ค่ะนั่นก็คือกลยุทธ์ของฟิวเจอร์
806ฮะ ใช่ครับ
ค่ะค่ะก็ประมาณนี้นะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมหลายท่านเองก็อาจจะไม่เข้าใจแต่นี่คือการลงทุนสำหรับนวัตกรรมของประเทศไทยนะคะก็มีมากมายกันเกิดขึ้นนะคะไม่ได้มีเฉพาะตลาดหุ้นเท่านั้นเองและคุณเตชธรลาภอุดมสุขนะคะจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเองก็ ดูข้อมูลเรื่องราวทุกตลาดมาฝากแฟนๆรายการทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ด้วยกันตรงจุดนี้นะคะค่ะคุณเตชธรคะ
ครับผม
หยุดไปเที่ยวสงกรานต์หรือเปล่าคะ
อ๋อก็หยุด ที่บ้านแหละครับก็ส่งน้ำผักที่บ้านนะครับทำบุญ
<laughs> ไม่ไปไหนนะคะ
กรุงเทพไม่ไปไหนครับ
อ๋อทำไมล่ะคะ
ครับ ก็ไม่ชอบไปเที่ยวตอนเทศกาลเอาไว้เขากลับกันมาแล้วว่างๆแล้วเราค่อยไป
อ๋อได้ค่ะค่ะค่ะคิดนอกกรอบไม่ได้นอกคอกนะคะ <laughs> ค่ะ
ก็คิดง่ายๆอย่าไปแย่งกันกินแล้วก็อย่าแย่งกันเที่ยว
ค่ะ ค่ะค่ะก็ดีนะคะค่ะก็
นะครับ เอา สบายๆนะครับ
สบายเนาะค่ะเหมือนลงทุนเนาะเราลงทุนได้ตังค์ก็หยุดไปนะคะ
ครับ ใช่เวลาหุ้นบูมก็ไปไล่กันซื้ออะไรอย่างเงี้ยก็อย่าไปแย่งกันซื้อหรือเวลาเขาแย่งกันขายก็อย่าไปแย่งกันขายก็พยายามหาจังหวะดีๆแล้วกันนะครับ
ดีดีค่ะจะได้สวนกับชาวบ้านกันนิดนึงนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับโชคดีในการลงทุนครับสวัสดีครับ
ค่ะ